มิทุติยัมปิธัมมังสรณัง ชามิทุติยัมปิ อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปสุโข อนิจจาวตสังขารา อุปาทวยธัมมิโน
อาวุโสและพี่ถนอมพี่ณรงค์ศักดิ์พี่ธเนศพี่สมชายพี่ปานีนะครับแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ทนายความแล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับผมจริต โขมาประธานสภาทนายความจังหวัดชุมพร ก็เป็นประจำของทุกปีครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ก็จะเป็นตรงกับวันทนายความซึ่งทนายความของเราจะถือวันนี้ได้โอกาสที่จะมาทำบุญเพื่อ
ขอกราบเรียน พี่ฉลองเมืองน้อยแล้วก็ญาติโยม ที่อยู่หมู่บ้านนี้นะครับ วัดคลองสะเดาเนี่ยเป็นวัดที่ เริ่ม ตั้งมานะโดย พ่อท่านเอื้อมแล้วก็เจริญเติบโตมาถึงวันนี้แต่บางครั้งการบริหารวัดก็มีปัญหาบ้าง เช่นเมื่อเร็วๆนี้นะครับมีข่าวที่ว่าฝ่ายอาณาจักรมาบุกรุกฝ่าย ศาสนาจักรคือเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้ามา
เองท่านยังสงสัยข้อใดก็ได้นะครับเรียนเชิญครับ นะครับ ไม่จำกัดเวลานะครับตอนนี้ไม่จำกัด
รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรน่ะจริงใจไมตรี เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร
เอาเลยครับตอนนี้ อยู่ที่พี่ครับพี่ไปแล้ว สีแดงตอนนี้
สีน้ำเงินมาแล้วครับสีน้ำเงินมาแล้วครับสีน้ำเงิน ครับเปลี่ยนสายน้ำ
เอาละครับสามบาทสีน้ำเงินมาฝั่งนี้สีแดงไปฝั่งนู้น นะครับสามารถให้เปลี่ยนตำแหน่งได้
พร้อมไหม
เอาเลยครับตอนนี้เอาเลยครับตอนนี้ตะแคงใส่กันแล้วครับ
สีน้ำเงินนะ ใจเย็นครับ
ยังครับถ้าเสร็จบอกด้วย
จับไว้จับไว้อย่างเอาจับไว้จับไว้ให้มั่น นะครับพี่ดีแอนคู่เลยพี่ดีแอนคู่
น้องๆสภาทนายความทุกคนนะครับโอเคนะครับตอนนี้จ่ายออกมาแล้วครับตายสีแดงได้ไม่ผ่านครับสีน้ำเงินผ่านติดแล้วครับสีน้ำเงินได้จ่ายเทมาเอาเลยครับลงมาที่ทนายช้างครับทนายช้างแทงมาเลยครับตอนนี้หมายเลข7ได้บอลพลิกกลับมาครับจ่ายมาที่ทนายช้างทนายช้างขึ้นลงอีกทีครับโอ้โหตอนนี้ทำใจนะครับโอ้โหลูกนี้ครับผ่านนิดเดียวครับ เอาเลยครับจะผ่านทนายบอลเตะสีน้ำเงินได้ทนายช้างก็บอลลงพื้นครับเอาละพลิกต่อไปครับพลิกต่อไปพลิกจนผ่านเลยเนาะไม่ผ่านครับติดกองหลังครับแทงต่อไปครับให้ทนายเล็กได้บอลนะครับบอลนะครับจ่ายนิดเดียวครับใส่ก้อนไม่ผ่านจ่ายมาที่นายบอลกันบอลแทงไปโอ้โหลูกนี้ไม่ออกครับยังไม่ออกเอาน้องผู้รักษาประตูลงไปครับลงเข้าไปจับออกมาโอ้โห
เย็น
นะครับก็
สีน้ำเงินครับ นะครับกีฬา5 เฮสีแดงครับเชิญ รอให้ เกือบชนะแล้วนะครับ น้ำเงินครับ ชื่อแดงก็ดี คุณดีนะครับ ก็ยังมีคุณหน่อย นะครับก็ยังมีคุณโอ๋ นะครับสายเยาวชนนะครับ
ครั้งนะครับก็ เรียนท่านดำรงศักดิ์ ประธานที่ปรึกษาสภาทนายความชุมพรแล้วก็ท่านทนายอาวุโสนะครับพี่สุชาติ เพชรชัย แล้วก็ เพื่อนพ้องน้องพี่ทนายความ แข่งขันกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลหรือกีฬาฮาเฮมหาสนุกของเรา ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยความสนุกสนานเฮฮา ถามว่าสนุกไหมสนุกมากถามนะพอแข่งจริงเนี่ยกีฬาทุกครั้งเลยผมเห็นตอนแรกผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวสมานฉันท์สมานฉันท์ ก็ได้กันเต็มที่ก็ถือว่าใช้ฝีมือกันเต็มที่จริงๆแล้วก็เมื่อใช้ฝีมือเต็มที่ ก็ผู้ชนะก็ขอให้ภูมิใจในชัยชนะผู้แพ้ ก็ดีใจได้แข่งด้วยกันแต่ถึงเวลาสักวันหนึ่งเราก็รวมทีมกันเพื่อไปแข่งกับ ทีมอื่นเรารวมใจทนายความของเรา วันนี้ถือว่าทั้งสองทีมแข่งกันเพื่อคัดเลือกของเราเอง ของเราจะมีแต่ทีมนักกีฬาที่มีแต่ความสุขเพื่อวันหน้า ผมคิดว่าเราจะต้องก้าวหน้าไปกว่านี้และเราจะจัดให้มีกีฬาที่มากไปกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นสมัยที่สองปีที่สองที่เราจัดที่สำหรับผมในฐานะประธานสภาทนายความเนี่ยมาจัด ทนายในปีแรกที่ถือว่ารับตำแหน่งก็เรายังไม่ได้จัดอะไรกันมากมายปีนี้ถือว่าทีมงานสุดยอด เริ่มจะมีการคิดในการที่จะจัดกีฬากันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งหน้าเป็นปีที่สามที่ในวาระของผมที่ดำรงตำแหน่งประธานสภาทนายความ ผมตั้งใจเห็นแล้ววันนี้เรามีความสุข ครั้งหน้าผมมั่นใจครับว่าเราจะร่วมแรงร่วมใจกันอีกสักครั้งสักหนึ่งปีเพื่อ นำพาสภาทนายของเราเนี่ยให้มีแต่ความสุข แล้วก็แข่งขันกีฬากันอย่างมีความสุขแล้วก็สังสรรค์กันอย่างมีความสุขหลังจากนี้เห็นว่าทางฝ่ายจัดงานทางฝ่ายทีมงานคณะทำงานจะบอกว่าจะมีการ เลี้ยง อาหารแล้วก็มีคาราโอเกะซึ่งเราจะต้องโชว์อีกสักครั้งหนึ่งหลังจากโชว์ด้านกีฬาแล้ววันนี้เมื่อเช้าเราไปทำบุญตอนนี้โชว์กีฬาคืนนี้โชว์ความสามารถพิเศษอาจจะเต้นรำยังไงก็ได้หรือจะเต้นแล้วแต่ใครนะที่มีความสามารถนักร้องเราอาจจะขาดไปบ้างแต่ลิขิตน่าจะต้องอยู่ร้องอย่างหลายเพลงวันนี้โฆษกของเราขอบคุณลิขิตนะโฆษกของเราขอบคุณพี่ชวราที่โฆษกตรงนี้ถือว่าเป็นทีมแต่ความ